แสดงความยินดีไปกับบอสนกพงศกรนะคะ ที่ได้พาองค์กรหมอลำเสียงวิหคค่ะ เปิดฤดูกาลผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ บอสนกพงศกรนะคะ จะพบเจอกับปัญหาร้อยแปดพันประการค่ะ แต่บอสนกพงศกร บอสคนเก่งของเรานะคะ ยังนำพาองค์กรนะคะ เปิดวงได้อย่างภาคภูมิใจได้อย่างสวยงามมากๆ พี่น้องคะ บ่ว่าบอสนกพงศกรสิพบเจอกับอิหยังกะซ่างพี่น้องคะ ต้องยอมรับในความเก่งความสามารถของบอสคนเก่งจริงๆ พี่น้องคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ที่แม่ๆ หลายๆ คนนะคะ ก็สิเห็นที่เพิ่นออกมาโพสต์ 2-3 มื้อก่อนเปิดฤดูกาลก็ออกมาโพสต์ค่ะ แม้กระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ เมื่อ 5 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ก็เห็นเพิ่นออกมาโพสต์ค่ะ อีกสองโพสต์ติดต่อกันนะคะพี่น้อง บอสนกพงศกรออกมาโพสต์อีก โพสต์แรกค่ะ บอกว่า วันนี้เปิดวงผมดีใจและตื้นตันที่สุด แต่ยังมีเสียงในหัวว่าผมเสียใจที่สุดในชีวิต คือทำกันแบบนี้ อันนี้คือโพสต์แรกนะคะ แล้วโพสต์ต่อมาอีกเมื่อ 3 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะคะ บอสนกก็โพสต์อีกค่ะ บอกว่ามันไม่ใช่น้ำตาแห่งความภูมิใจ แต่มันคือน้ำตาแห่งการโดนเอาเปรียบ และเชื่อใจคุณ ว่าซั่นพี่น้อง แล้วก็อีโมจิน้ำตาไหล อันนี้คือโพสต์สุดท้ายของบอสนกพงศกรค่ะ เฮากะสามารถรู้ได้นะคะ ถึงเพิ่นโพสต์ออกแบบนี้ก็รู้ว่าคงเป็นเหตุการณ์ที่เสียใจที่สุดในชีวิตของบอสนกพงศกรนะคะ ที่เกิดการเสียใจแล้วก็เกิดการเอารัดเอาเปรียบนะคะ ซึ่งขอบอกเลยว่าบอสนกพงศกรเพิ่นเป็นคนที่คิดดีทำดี บ่คิดว่าคนอื่นสิคิดบ่ดีกับเจ้าของพี่น้อง คิดว่าคนอื่นสิดีคือเจ้าของไปหมดนะคะ การให้ใจ การทุ่มเทใจในครั้งนี้ก็เป็นได้รับผลตอบแทนที่ ผลตอบรับที่ได้กลับคืนมามันไม่เป็นดั่งใจเราคิดนะคะพี่น้องคะ แล้วมื้อนี้ถึงแม้ว่าเพิ่นสิพบเจอกับอิหยังกะซ่าง ต้องปรบมือให้บอสคนเก่งพี่น้องคะ ที่นำพาองค์กรค่ะ ร่วมกันเปิดฤดูกาลได้อย่างสวยงามพี่น้อง บอกเลยว่าจักสิเอาคำใดมาเว้าก่อนกับการเปิดฤดูกาลมื้อคืนนี้ เป็นอิหยังที่ยิ่งใหญ่อลังการแฮงพี่น้องคะ แล้วเป็นการเปิดฤดูกาลที่แปลกใหม่ สำหรับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ำคืนที่ผ่านมา วันนี้ยายสิทธิ์ขอมาเว้าถึงตอนโชว์ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรก็แล้วกันพี่น้อง เพราะว่าเรียกน้ำตาได้จากยายสิทธิ์ยังน้ำตาไหลพี่น้อง เพราะว่าเป็นโชว์ที่ภาคภูมิใจเป็นโชว์ที่ทำได้ทุ่มเทความทุ่มเทของพ่อจ๋าของย่านุที่ทุ่มเทให้กับลูกสาวนะคะ แล้วอ๊ะอายสกุณาพรก็ได้สลิงลอยโตออกมาเปิดตัวน้องอ๊ะอายสกุณาพรท่ามกลางไฟแล้วก็พลุไฟพลุนะพี่น้อง ตุ่มตุ่มตุ่มคือเพิ่นเปิดงานเทศกาลปีใหม่ยังแสงสว่างทั่วท้องฟ้าพี่น้องแล้วอ๊ะอายสกุณาพรก็โรยตัวลงมาเลี้ยวขึ้นไปนี่พี่น้องโอ้ยน้ำตาไหลอีหลีพี่น้องค่ะยายสิเชื่อมั่นว่าแม่ๆหลายคนที่ได้เบิ่งไลฟ์สดแล้วก็แม่ๆที่อยู่หน้างานรับรองเลยว่าแม่ๆน้ำตาไหลอย่างแน่นอนกับมื้อคืนที่ผ่านมาเป็นการเปิดตัวของอ๊ะอายสกุณาพรอย่างภาคภูมิใจจริงๆพี่น้องคะแล้วหลังจากที่เปิดตัวอ๊ะอายสกุณาพรเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องคะอีกหลายๆอย่างบ่ว่าสิเปิดตัวแพรวธิดาก็ทำเอาหลายๆคนอึ้งมาก กับการโชว์เปิดตัวของนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าน้องแพรวธิดาเสียงวิหก ก็แล้วปิดท้ายพี่น้องคะหลังเต้ยลา กับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้เราหลั่งน้ำตา นั่นก็คือภาพบอสนกพงศกรค่ะพี่น้องคะย่างมาหาองค์กรพร้อมกับโอบกอด support ให้กำลังใจกับน้องๆทุกๆคนเป็นภาพเหตุการณ์ที่เห็นแล้วน้ำตาไหลอีกพี่น้องคะอยากให้พี่น้องแฟนคลับ FC ได้เห็นองค์กรของเพิ่นค่ะ เข้าพากันเข้าไปโอบกอดหัวหน้าผู้นำองค์กรอย่างบอสนกพงศกรเฮาเห็นแล้วเฮาก็น้ำตาไหลบอสนกพงศกรก็น้ำตาไหลคือกันพี่น้องอยากให้พี่น้องได้เห็นเหตุการณ์นี้พี่น้องมาเบิ่งกันเลยค่ะ
กอดจังเลยโอ้ยอยากกอดเวอร์ กอดกอดกอดเขาก็ไม่ได้กอด
การโอบกอดให้กำลังใจกันพี่น้อง
หน้าไฮ
เบิ่งพี่น้อง
ให้หลายจังเนี่ย จะมาให้
ยายหนึ่งอย่ามาให้กูสิให้ฮะ
ค่ะพี่น้อง นี่คือความปลาบปลื้มใจในความสำเร็จนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรค ฝ่าฟันทุกสิ่งอย่างกว่าจะมาถึงวันนี้ บ่แม่นเรื่องธรรมดาอีหลีพี่น้องคะ แล้วมื้อนี้หัวหน้านกพงศกรกับย่านุนะคะ เพิ่นได้จับมือกันนะคะ ไม่ปล่อยมือกัน ต้องยอมรับบอสทั้งสองคนนี้เป็นอะไรที่น่ารักมากๆ พี่น้องคะ เพิ่นสิอยู่เคียงข้างกันตลอด ซัพพอร์ตให้กำลังใจกันตลอดพี่น้องคะ แล้วสำหรับการเปิดฤดูกาลในปีนี้ เชื่อมั่นว่าบอสนกพงศกรจะพาองค์กรของเพิ่นไปได้อย่างสวยงามพี่น้องคะ บ่ว่าข้างหลังที่ผ่านมาสิเจ็บปวดรวดร้าวส่ำใดก็ซ่างพี่น้องคะ แต่คำว่าเป็นผู้นำองค์กรอย่างบอสนกพงศกรพี่น้องคะ ยังพาองค์กรของเพิ่นผ่านพ้นการเปิดฤดูกาลได้อย่างสวยงาม แล้วก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ ซะด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บอสนุบอสนกนะคะ ที่เพิ่นได้มาถึงจุดนี้นะคะพี่น้อง สำหรับแฟนคลับ FC แม่ๆ หลายคนที่ไปให้กำลังใจกับบอสนกพงศกรเมื่อคืนที่ผ่านมาบอกเลยว่าวิกแตกพี่น้อง คนเยอะมากๆ อากาศก็โปร่งใสมากๆ อากาศก็ดีพี่น้องคะ แล้วสำหรับศิลปินที่ร่วมเปิดฤดูกาลพี่น้องคะ มาลัยล้นคอทุกคนค่ะ รวมถึงหัวหน้านกพงศกรมาลัยเงินล้านก็มานะคะพี่น้องคะ หลายๆ อย่างบ่ว่าสิน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ อย่างล้นหลาม ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่ของบอสนกพงศกรที่นำพาองค์กรของเพิ่นมาถึงจุดนี้ก็เป็นกำลังแรงใจให้บอสนกคนเก่งนะคะ ขอให้สู้ๆ ค่ะ ที่คิดบ่ดีกับบอสนกพงศกรสิพ่ายภัยตัวของไปเอง ยายสิทธิ์เชื่อมั่นแบบนั้น เพราะว่าคนอย่างบอสนกพงศกรไม่เคยเอาเปรียบใคร ไม่เคยคิดร้ายกับใคร สิ่งดีๆ ก็จะตามมาอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้เปิดฤดูกาลปีนี้ของเสียงวิหคในฤดูกาลปีที่ 6 ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีงาม ขอให้เจริญรุ่งเรือง เดินทางไปทำการแสดงอยู่ไสกะให้ไปดีมาดี ร่ำรวยเงินทองค่ะ สำหรับปีนี้นะคะ สวัสดีค่ะ